สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาอัปเดตฟาร์มไก่ของเรานะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน นะครับ ไก่ไข่ของเรานี้มีอายุได้ หก เดือนเต็มแล้วนะครับ เรามาดูบรรยากาศยามเย็นนะครับ อ่าอายุไก่ได้ หก เดือนเต็มนะครับ ก็ไก่ไข่นี่น่าจะเหลือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ตัวนะครับ โดยประมาณ วันนี้เก็บไข่ได้แล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ฟองนะครับ ถ้าคิดเป็นแผงก็ประมาณ เกือบห้าแผงนะครับ เกือบห้าแผงเราขายแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทก็ สิบสอง ห้า หกสิบ ก็เป็นเงินหกร้อยบาทนะครับ ณ ปัจจุบันณ วันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ อ๋อ <laughs> กำลังอัดวิดีโอครับ มีทีมงานยื่นกระป๋องขาวๆมาให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ อ่า ดูแม่ไก่นะครับ โอ้ นี่โปรโมทนิดนึง โอ้ สุดยอด ขอบคุณครับ นี่นะครับ พามาดูนะครับ เย็นๆนะครับ นี่ สักพักเขาก็จะเริ่มปีนขึ้นไปนอนแล้วครับ ตามกิ่งไม้ตามอะไรนะเนี่ย แล้วเรามาดูกันนะครับว่าไก่ไข่จะออกไข่ครบทุกตัวเนี่ยจะกี่เดือนนะครับ คือเราเลี้ยงตั้งแต่ลูกเจี๊ยบนะครับ ลงลูกเจี๊ยบวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา เอ้ย วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาครับ วันนี้ยี่สิบเจ็ด อ่า พฤศจิกายนก็ครบหกเดือนครับ นี่ครับ หน้าตาของเด็กๆนะครับ ก็จะ เริ่มทยอยไข่แล้วครับ บางตัวก็ยังไม่ไข่ เช่นตัวนี้ยังไม่ไข่นะครับ หงอนยังไม่แดง ถ้าจะแบบนี้คือไข่แล้ว หงอนเขาจะแดงๆนะครับ ยาวๆ คาดว่าปีใหม่น่าจะออกไข่ครบทุกตัวนะครับ เจ็ดเดือน ของเราเลี้ยงแบบปล่อยนะครับ เลี้ยงแบบปล่อย เขาเรียกว่า ก็เรียกว่าไก่ไข่อารมณ์ดีนั่นเองนะครับ เป็นไก่ไข่อารมณ์ดี นี่ครับ บรรยากาศ ปล่อยลูกเจี๊ยบสามร้อยตัวนะครับ พอโตมานะปัจจุบันน่าจะเหลือประมาณสองร้อยเจ็ดสิบ ยังไม่นับ โดยละเอียดนะครับ คร่าวๆ นี่ครับ คอกก็จะปล่อยเปิดเลยนะครับ เพราะว่าด้านนอกเราล้อมด้วยรั้วอีกทีหนึ่งกันสุนัขนะครับนี่ เรามีเรามีล้อมรั้วรอบเลย ที่นี่ไม่มีตัวเงินตัวทองนะครับ งูเหลือมงูหลามอะไรก็ไม่มี ก็เลยรู้สึกปลอดภัยกับแม่ไก่นะครับ ไม่ได้เป็นห่วงเรื่องนั้น ก็ประมาณนี้ครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูครับ นี่คือ ไก่ไข่ของเราอายุหกเดือน ไข่ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบห้าฟอง ณ ปัจจุบัน นี่ก็จะมีมะนงมะนาวนะครับ ธรรมชาติเลย ออร์แกนิก เพื่อนๆใครสนใจจะอยากจะเลี้ยงไก่ไข่ก็ สอบถามกันได้นะครับ ทักมาคุยกันได้ในชื่อ Facebook ยงเกษตร นะครับ นี่ก็ภายในภายในคอกไก่ครับ ก็จะทำรังไข่แบบนี้นะครับ ตอนเช้าๆสายๆเขาก็จะมาไข่ เรียบๆง่ายๆครับ ไม่ได้กั้นอะไรเลยเนี่ย ตอนแรกว่าจะกั้นแหละรู้รู้สึกว่ามันแคบเราก็เลยไม่กั้นนะครับ ก็เลยปล่อยอิสระ นู่นนะครับ ทีมงาน เล่นของสูงครับ นอนด้านบน ก็ประมาณนี้ครับ ถามว่ารายได้ถ้าเราลดเลี้ยงแบบลดต้นทุนได้นะครับ แล้วคุณภาพไข่ได้ มีกำไรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะว่าเราก็เลี้ยงแบบลดต้นทุนนะครับ ใช้ผักใช้หญ้าใช้ผลไม้ผสมอาหารสำเร็จรูปนะครับ ก็ช่วยลดต้นทุนได้ เป้าหมายคือจะเลี้ยงให้ได้ถึงพันตัวนะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับ จะลงอีกชุดหนึ่งหลังปีใหม่นะครับ จะลงอีกสัก สี่ห้าร้อยตัว โอเค วันนี้ <laughs> มี เย็นๆและชุ่มคอแล้ว ไว้เจอกันใหม่ครับ